ตอนนี้อยู่ที่พัทยานะคะ เรามาพักกันที่โคซี่บีชพัทยา อันนี้อยู่บนเขาตำหนัก โอ้ เห็นไหมลูกแม่บอกแล้วว่า เราจอดรถที่โรงแรม แล้วเราก็เดินเล่นได้เลย ว่ามันค่อนข้างที่จะหาที่จอดรถยาก เหมือนหลังมอ เหมือนหลังมอ เหมือนดงหลังมอ ปกตินะแม่ว่ามันยิ่งจะวุ่นวายกว่านี้ นั่นไง Chocolate Factory โคซี่บีชอยู่ขวามือเราใช่ไหม ถึงหรือยังเนี่ย นี่ไงโคซี่บีช
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้วครับ ถึงห้องพักแล้วนะคะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะ มีสายชำระให้เรียบร้อยนะ แยกโซน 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 shower นะคะ แล้วก็มี อ้าว มีอ่างโผล่เข้ามาทางนี้เลยเหรอ เป็นประตูโผล่เข้ามาทางนี้ได้เลย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห my god มีอะไรให้มั่ง อืม อันนี้คือเขาให้เราสองคืนเลยมั้งเนาะนี่เนาะ
สองคืน
มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ มีตู้เซฟ มีถุง มีชุดคลุมให้ด้วยสองชุดพ่อ มีชุดคลุมให้ด้วยสองชุด ตู้เย็น ตู้เย็น มีน้ำให้สองขวด มีบาร์ไม่เสียอะไรเท่าไหร่ ว่างเปล่า อันนี้สัมภาระเราเอง <laughs> ทีวีจอแบนก็มีโซฟา อุ้ยอันนี้นอนได้เลยนะ เนาะ อุ้ยนอนได้เลยที่จริงไม่ต้องเสริมก็ได้เนี่ย ใหญ่อยู่นะ ตกแต่งเข้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นสระว่ายน้ำเลยจ้า ด้านหลังเป็นสระว่ายน้ำเลยจ้า อือฮึ เอ๊ะ อีกคนหายไปไหน ยังอยู่ในอ่าง อ้าว เด็กอ่าง เฮลโล เด็กอ่าง เด็กอ่างทำอะไร ถึงที่นอนแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นอนดูคนเล่นน้ำ นอนดูคนเล่นน้ำได้เลย คนเล่นน้ำได้เลย อันนี้ร้านอาหารแถวๆที่พักนะคะ เป็นร้านดังๆแถวนี้เลยนะ หืมโอ้ยไม่แพงหรอกพ่อเอ้ย คิดแต่ว่ามันจะแพง
ฮะ
คิดแต่ว่ามันจะแพงมันไม่ได้แพง
มันแค่ละมัน
อุ้ยมีส้มตำด้วย แม่จะกินส้มตำ แม่ต้องไปลบเพลงออก เพลงมันติดเข้ามา
มันไม่ติดแม่
จริงเหรอ
มันไม่เป็นหนุกเลย
เดี๋ยวมาดูอาหารเช้ากันนะคะ ไก่ มีข้าวมันไก่ด้วย เขียวหวาน เขียวหวานด้วย มีผัดซีอิ๊วมีอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นข้าวต้ม อันนี้เป็นเครื่องเคียงข้าวต้ม อันนี้ข้าวต้ม
ถือดีๆต้องก็ถือดี
มีของตรงนี้นะ ก็มีแพนเค้กกับ ไข่ด้วย อันนี้ เป็นมันบด แล้วก็ ก็มีน้ำ มีผลไม้ให้ด้วยนะ แล้วก็โอ้ อันนี้คือทางเดินลงไปทะเลนะคะ ทางเดินลงจากตรงร้าน The Sky Gallery นะ
ของอะไรเนี่ย
ชันอยู่นะ จับดีๆนะ
ของอะไรเนี่ย
หึ
ไปมาตรงวัดเกิด
โอ้วิวตรงนี้สวยอ่ะ โอ้ จับราวด้วยลูก มันชัน ไอ้นั่นกังหัน ทางไม่เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ ถ้าใครลงมาไม่ได้แสดงว่าเริ่มมีอายุแล้วนะคะ แม่คิดว่ามันจะไกลกว่านี้นะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงทะเลแล้วค่ะ อันนี้เรียกว่าหาดโคซี่ หาดโคซี่ โคซี่บีช เขาจะมีเรือข้าม ไปเกาะล้านได้เลยนะตรงเนี้ย ถ้าใครอยากข้ามมาข้ามตรงนี้ก็ได้เนาะ นอกจาก บาลีไฮ มี ซับบอร์ดให้เช่าด้วย ถ้ามาพักที่โคซี่ก็ ถ้าถ้ามาพักที่โคซี่ก็ เขาจะมี voucher ส่วนลด เล่นกีฬาทางน้ำพวกนี้ได้ด้วย ฮะ
นั่งเล่นก่อนได้
มีคายัก มี surfboard ข้างบนก็เป็นร้านอาหาร พ่อ นู่นไงร้าน Three Mermaid นี่ขาขึ้นนะครับ ขึ้นนี่จะหนักกว่าลงอยู่นะ อุ้ยแม่เริ่มปวดขาแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้ห้าขั้นเอง ลงไม่เท่าไหร่หรอก ขึ้นนี่สิ โอ้โห ต้องจับราวด้วย อ่ะ
โอ้เพิ่ง
โอ้ ถึงครึ่งทางแล้วยัง ถอดแมสก่อน เตมันมาดิ มันบอกว่าสู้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  ถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาสำรวจรอบๆโรงแรมนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้าง มีร้านข้าวตรงนี้ข้างๆโรงแรม
ไปเซเว่น
แล้วก็มี Family Mart ไปเดินไปเลย
อันที่
มีร้านอะไรบ้างพ่อ ส่วนมากก็ปิดเนาะ อันนี้ร้านอะไร เป็นกรุ๊ปทัวร์ มีเซเว่นด้วยครับ ไปเซเว่นกันนะ ตอนนี้เรามากินข้าวอยู่ หน้าโรงแรมฝั่ง ฝั่งเขา กะเพราทะเล ร้านนี้ถูกดีนะคะ อันนี้ยำสี่สิบห้าบาท กะเพรา กะเพราทะเลจานละหกสิบบาท น้องเต็มอร่อยไหม ยำ ยำเป็นไง จืดไหม จืด ฝนตกหนักเลยครับ ฝนตกฟ้าร้อง ฟ้าร้องฟ้าแลบอย่างหนักเลย อืม ไม่ได้เล่นน้ำเลย เล่นน้ำกลางสายฝนนะ คนเดียวก็เล่น คนเดียวก็เล่นนะ อ๋อ อยากเล่นด้วยอ่ะ กลัวไม่สบาย เดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวกันที่ Chocolate Factory ร้านนี้ร้าน The Forest by the Sky Tree Mermaid โปรโมทให้เขา Tree Mermaid มันจะมีรังนกด้วยนะ ด้วย โอ้ยบังหมดเลย โอ้ยนี่ไงน้องเต็มเต็มเลยจะเอาอะไรไหมลูก เอาอะไรไหม หยิบเบาๆหยิบเบาๆวางก่อนวางก่อน
ใช่ไหมอันนี้คืออะไรนะ
อย่าทำนะ ไปเดินก่อนเดินดูก่อน
อันนี้คืออะไรถาม
อ่านอ่านหนังสือออกอยู่
พรีเมียม เดี๋ยวค่อยอันนี้ เดี๋ยวค่อยถ่ายตอน
ทำไม ทำมา เหรอไม่เปิดดูคร่าวๆไง
ถ่ายเป็นอินเสิร์ตเล็กๆไว้
อย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อ
แล้วก็พอ
แล้วก็ พิซซ่ามาแล้ว อันนี้เรา เรา เราสั่งหน้า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เราสั่งแบบฮาฟหน้าผักรวมกับ หน้าทะเล อ๋อ หน้าทะเล เดี๋ยวจะให้น้องเต็มชิมดูนะ น้องเต็มชิมดูนะว่าเป็นยังไง เอาซอสมาให้เอ๊ะ เอาซอสมาไว้ฝั่งนี้ไหม เป็นยังไง กึด กึดไหม กึดไหม ดูหน่อย อันนี้คือ หมึก ผัด
ไม่ใช่ต้นหอมทอด
หมึกผัดพริกเกลือ
นี่ต้นหอม นี่ต้นหอมทอด
ใครจะชิม ใครจะชิมคำแรก เอาชิมให้หน่อยคำแรก ชิมให้หน่อยคำแรกค่ะ <laughs> แค่นี้เหรอ อันนี้คือสเต็ก
หมูแดดเดียว
<laughs> สเต็กเนื้อออสเตรเลีย <laughs> หมูแดดเดียว หมูไหน หมูวัดใต้เหรอ หมู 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 หมูเขียง
กินเนื้อจะมาแล้ว
ชิมดูสิ อ๋อ ขึ้นไหมครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่พ่อ พ่ออันนี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เท่าไหร่
อ๋อนี่ไง
ได้อะไรมาบ้างคะ ได้ Chocolate Factory มา
ขนมปี๊บ
โอ้โหได้กี่ชิ้นเนี่ย
สิบชิ้น กว่า
อันนี้ร้อยยี่สิบห้าบาท เป็น soft cookie อันนี้ชิ้นละ ห้าสิบบาท อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะลูก
ฮะ ไอ
ช็อกโกแลต snowball
ใช่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตสโนว์บอล
อืม ส่วนอันนี้ เขาเรียกว่า รวมๆกันนะเนาะ crispy
แกะยังไงเนี่ย
ที่ไหน
แกะช่วยก่อน
พ่อแกะก่อน อันนี้มันจะมีโปรโมชั่นด้วยนะ เอ
อย่าเพิ่งเด้อทุกค่น
อของ Blue Card นะคะ
ดูเฟซ
ถ้าซื้อครบ สามร้อย บาท ลด ห้าสิบบาท
โอ้มือไปแต่กินเนื้อ
ตึงตึง มาชิมดูซิชิมชิมชิม
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายเพิ่งถ่าย
เป็นยังไง soft soft cookie แม่ก็ทำเป็น
นี่มัน hard cookie ซอสตรงไหนอ่ะ
มาชิมหน่อย แบ่งให้หน่อยนิดนึง แบ่งเป็นชิ้น อืม แม่ก็ทำเป็น
ขม
อืม เป็น dark เลย อืม แต่เหมือน
โอ้ นะช็อกโกแลต
อันนี้แปดสิบบาท ได้กี่ชิ้น แปดชิ้น ชิ้นละสิบบาท
แปดชิ้น
เอ้า ถูกอยู่นะ เพราะว่าที่อยู่ในตู้อะ แม่เห็น อันนี้น่ากินสุด เขาเรียกว่า
ช็อกโกแลตขั้วโลกเหนือขั้วขั้วโลกใต้
โมแมน snowball เอาชิม snowball
เฮ้ย snowball ทำไมเนี่ยแม่
แต่ snowball ถูกอยู่นะ ห้าสิบบาท โอเค
เดี๋ยว
แล้วก็นอนนอนนอน
เดี๋ยวเจอกันนะครับ day
จะเจอกัน day three
day day อ่า day three นะครับ
See you again.